สวัสดีครับ ลองมุมกล้องใหม่ดูบ้างนะครับอ่านี้เป็นขลุ่ยเพียงออนะครับอันนี้ทำจากไม้มะฮอกกานี อันนี้เป็นขลุ่ยกรวดนะครับ สูงขึ้นไปหนึ่งเสียง อันนี้ทำจากไม้มะริดนะครับ ถ้าตระกูลมะเนี่ยเสียงดีนะฮะ ยกเว้นมะโรงมะเสงมะเมียมะแม อันนี้ก็เป็นปีนักษัตริย์นะฮะไม่เกี่ยวกัน อ่านะครับ สีจริง สีจริงตามตามนี้เลยนะ ไฟไม่ไม่หลอกตาหรือเปล่า ไฟหลอกตานิดนึงนะครับ สีจริงอ่อนกว่าในไฟนิดนึงนะฮะ ก็แปลว่าผมจะขาวกว่านี้ด้วยนะฮะ ไฟมันแหมหลอกตานะ อันนี้ต่างกันยังไง นอกจากขนาดที่ต่างกันแล้วนะครับ เสียงก็จะต่างกัน เสียงเพียงอซอนอยู่ตรงนี้ ถ้าจะให้เท่ากันขลุ่ยกรวดต้องปิดลงไปอีกรูนึงนะฮะ เพราะว่าสันนิษฐานของเขาคือเสียงสูงกว่าหนึ่งเสียงในทุกรูนะครับ อันนี้ขลุ่ยเพียงอหรือขลุ่ยกรวดเนี่ยก็จะเทียบตามเสียงเครื่องดนตรีไทยนะครับนะนะฮะแล้วก็ด้วยความที่เขาเล็กกว่าเสียงเขาก็จะพุ่งไปข้างหน้ามากกว่านะฮะตามคอนเซปต์ที่เราต้องการนะครับ เอาฟังเสียงเพียงอกันก่อนนี่ขลุ่ยกรวดนะฮะ สูงขึ้นหนึ่งเสียง นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ครูหนึ่งขลุ่ยไทยนะครับ